ครับคันนี้นะครับก็เป็นรถ vfr400 นะครับ NC 30 ปี 92 นะครับ เป็นรถทะเบียนแท้นะครับผม เฟลลิ่งแต่งนะครับเป็น RC 212 นะครับ แล้วก็สภาพเฟลลิ่งสีนะครับยังสวยงามนะครับผม เป็นสีขาวมุกนะครับ สีบอลนะครับ ครับ ยางหน้ายางดอกลึกๆนะครับยังพอใช้ได้นะครับผม ตัวนี้ติด กันถังเคฟล่าเรียบร้อยนะครับผม มีเกียร์โยงนะครับเป็นของโยชิมุระนะครับผมแล้วก็ ท่อเคฟล่านะครับ ติดเพจของโยชิมุระนะครับ ยางหลังสภาพยางหลังก็อย่างไหนก็เต็มแน่นอยู่นะครับผม สายเบรก หลังนะครับเป็นสายผักนะครับ ตัวนี้โช้คหลังเป็นโช้คแก๊สนะครับ มี กระป๋องแก๊สอยู่เป็นของโชว่านะครับ แล้วก็เกียร์โยงนะครับ สภาพก็สวยๆนะครับ ตัวนี้มีที่ปิดท้ายนะครับ เป็นท้ายแต่ง เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องกันนะ ก็เดินเบานิ่งๆนะครับ อยู่ที่ประมาณ1,000 กว่ารอบ อีกทีนะครับสตาร์ทอีกทีหนึ่ง